สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ ช่องทาง YouTube นะครับหลายๆท่านนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ก็จะเป็นนะครับพามาชมนะครับ Power TAFN นะครับ D-Tech สองพันสี่ นะครับ สภาพสวยนะครับ สติกเกอร์ไม่ขาดนะครับ อ่าสติกเกอร์นะครับ เครื่องเดิมนะครับ น่าจะแกะเป่าฝุ่นนะครับนะครับขอไปนะครับนะครับน่าจะมีแกะเป่าฝุ่นนะครับ เครื่องนะครับ เครื่องใช้งานปกตินะครับ สองพันสี่ นะครับ D-Tech นะครับ หนึ่ง ยู นะครับ หนึ่ง ยู นะครับเครื่องใช้งานปกตินะครับ ด้านหลังก็ เอ่อ นะครับ ด้านหลังก็สัญญาณเข้าจะเป็นอ่า เอ็กซ์ แอล อาร์ ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น jack phone นะครับ อ่านะครับ อันนี้ก็ปุ่มปุ่ม mono stereo bridge นะครับ สัญญาณออกก็จะเป็น speakon ก็ได้นะครับ หรือขั้วนะครับ เรื่องการใช้งานได้นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ เครื่องใช้งานปกตินะครับ สภาพก็ยังดูโอเคนะครับ เครื่องใช้งานปกติทั้งสองข้างนะครับ ใช้งานปกติทั้งสองข้างครับ ที่ท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามานะครับ สอบถามได้นะครับ สองพันสี่ นะครับของ TAFN นะครับ D-Tech นะครับ ใครที่กำลังมองหาก็สามารถแวะเข้ามาชมได้นะครับ มีแค่แท่นเดียวนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ มีแค่แท่นเดียวนะครับอ่า มีแค่แท่นเดียวนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหานะครับ D-Tech สองพันสี่ นะครับ อ่าอยู่คลองสามคลองหลวง ปทุมธานีนะครับแวะเข้ามาชมได้เลยนะครับอ่า ตัวนี้นะครับจะเป็นของ class D นะครับ ตัวนี้ class D นะครับ นะครับ class D นะครับตัวนี้ สภาพโดยรวมนะครับ ใช้งานปกตินะครับ สายไฟก็สายเรา อาร์ ซี เอ ทั่วไปเรานะครับ สายสายไฟนะครับ สายไฟแล้วก็ อาร์ ซี เอ ทั่วไปนะครับ ใครที่กำลังมองหาก็ สามารถเข้ามาชมได้เลยนะครับ ที่ ร้านนรัญศักดิ์นะครับผม กำลังเครื่องนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่นะครับ โหลดได้ถึงสองโอห์มนะครับสองโอห์มก็อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ อันนี้ สองจุดหก นะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับขับกลางได้นะครับ ข้างละสองข้างละสามได้สบายนะครับ ตัวนี้นะครับ โหลดได้ถึงสองโอห์มนะครับ ตัวนี้นะครับ เสนอในราคาอยู่ที่นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท อ่าตี turn ได้นะครับ น้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักเบานะครับ ขับ low ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นสิบห้า สิบแปดนะครับ อ่ากำลังไม่เยอะนะครับ ขับได้นะครับ ควรเปิดไฟเนี่ย นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ เดี๋ยวมาลองนะครับ ขับโลข้างหนึ่งแล้วก็ ขับอ่ากลางแหลมข้างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาลองแนวเสียงกันดูนะครับนะครับ เดี๋ยวมาลองแนวเสียงกันดูนะครับนะครับ ออนเครื่องนะครับ ออนเครื่องนะครับ อันนี้เครื่องปกตินะครับ เดี๋ยวมาลองแนวเสียงกันดูนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับลองแนวเสียงกันดูนะครับ ข้างหนึ่งขับโลนะครับ แล้วก็ข้างหนึ่งขับอ่ากลางแหลมนะครับ เดี๋ยวมาลองแนวเสียงกันดูนะครับคร่าวๆนะครับหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ ชีวิตชิ่งน้ำหนักเบาตี turn ได้เลยนะครับ ลูกค้ามีตัวไหนที่อ่าไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็สามารถเอามาแลกตี turn ได้เลยนะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับแวะเข้ามาชมได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ คลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวมาลองแนวเสียงกันดูนะครับ นะครับนี่กลางแหลม นะครับ ชัดมากนะครับกลางแหลมนะครับ นะครับ เม็ดเดียวนะครับนะครับ วัดแท้นะครับ กลางแหลมได้นะครับ สบายนะครับ เม็ดเดียวนะครับ โลได้นะครับ อันนี้เบสนะครับ อันนี้กลางแหลมนะครับ เม็ดเดียวนะครับ ใช้งานปกตินะครับ ได้ทั้งกลางแล้วก็เบสนะครับผม นะครับ นะครับใช้งานปกตินะครับไม่มีข้อแคกนะครับ นะครับ ใช้งานปกตินะครับ นะครับใช้งานปกตินะครับทั้งสองข้างนะครับไม่มีข้อแคกนะครับใดๆทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับศูนย์ แปด สามนะครับเจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับที่ร้านนรัญศักดิ์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามา อ่าอุดหนุนนะครับทางร้านนะครับขอบพระคุณมากนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ